ไปเถิดนวลน้องของพี่ หากชายไหนใครเขาดี สุขีนะนวลน้องเจ้า ชาตินี้พี่จน พี่เป็นคนอาภัพอาบเชา เป็นคนจนมนมองเศร้า ถึงคลาน้องเจ้าเมินมาง ลืมเถิดความหลังครั้งก่อน เปรียบเราเหมือนตัวละคร บทตอนของเราเขาสร้าง เจิดชายให้พอ สุขเถิดหนอ พี่ขอหลีกทาง ลืมคืนวันเคยฝันสร้าง สร้างทางสวรรค์อำไพ แม่นพี่รำเค็ญ ยากเข็ญเหมือนเช่นยาจก อนาถาน้ำตารินตก น้องอย่าหยิบยกน้ำใจ อกพี่คืนคม ขอทนระทมมองไม่ ชาตินี้บุญน้อยเกินไป เกิดชาติใหม่ขอให้สุขสม ความเศร้านี้มองไม่สิ้น กลุ่นใจฉันเป็นอาจิน ก็กินเสียจนเหลือคม อโหสิกรรมที่เจ้าทำให้ช้ำอกตรม ชายชายเดียวยอมขมคืน เพื่อน้องสุขสมสาใจ แม่นพี่รำเค็ญ ยากเข็ญเหมือนเช่นยาจก อนาถาน้ำตารินตก น้องอย่าหยิบยกน้ำใจ อกพี่คืนคม ขอทนระทมมองไม่ ชาตินี้บุญน้อยเกินไป เกิดชาติใหม่ขอให้สุขสม ความเศร้านี้มองไม่สิ้น กลุ่นใจฉันเป็นอาจิน ก็กินเสียจนเหลือขม อโหสิกรรมที่เจ้าทำให้ช้ำอกตรม ชายใจเดียวยอมขมคืน เพื่อน้องสุขสมสาใจ